สวัสดีครับทุกท่านครับ โดยปกติแล้วนักการตลาดกับนักบริหารเนี่ยจะเคยได้ยินแต่คำว่า 4P ซึ่งมาจากคำว่า Product Price Place Promotion แต่วันนี้เนี่ยผมจะพูดคุยเรื่องราวพิเศษที่เรียกว่า 4P สำหรับการสร้างชีวิตของเราแต่ละคนให้ประสบความสำเร็จ หลายท่านคงสงสัย เอ๊ะ มันมีด้วยเหรอ 4P ในการสร้างชีวิต เดี๋ยวค่อยๆฟังไปแล้วจะเก็ตเลยว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ โดย P ตัวที่1เนี่ยเป็นเรื่องของ Purpose หรือจุดมุ่งหมายในชีวิตนะครับ P ตัวที่2เนี่ยเป็น passion ความหลงไหลในการทำสิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างชีวิตของเรา P ตัวที่ 3 คือ plan แผนการดำเนินการตาม step ขั้นตอนต่างๆ และ P ตัวที่ 4 คือ physical นั่นก็คือร่างกายของเรา เอาและ 4P นี้มันมาใช้ในการขับเคลื่อนยังไงนะครับ มันมีวิธีง่ายๆนะครับ ฟังผมไปต่อเนื่องแล้วจะเข้าใจเลยว่าจะหยิบใช้ยังไงเพื่อสร้างความสำเร็จนะครับ พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วไปเลย P ตัวที่ 1 เรียกว่า purpose เนี่ย purpose แปลเป็นไทยๆก็คือจุดมุ่งหมาย มันเป็นระดับพลังงานสูงสุดของความต้องการ 5 ขั้นของมัสโล นั่นก็คือถ้าใครไปเพื่อจุดมุ่งหมายของชีวิตเนี่ย จะสามารถเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของความเป็นมนุษย์ของตัวเรานะครับ ชีวิตเราแต่ละวันที่เราออกไปทำงานหรือทำธุรกิจ ความต้องการขั้นต่ำของเราก็คือในเรื่องของการหาเงินทองเงินตรา แต่ว่าถ้าเป็นจุดมุ่งหมายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าเงินตรา มันมีความหมายมากกว่านั้นนะอย่างเช่น เราอยู่เพื่อการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ๆ เป็นคนเขียนหน้าประวัติศาสตร์ เป็นคนที่อยู่แล้วทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นทำให้บริษัทเรามีจุดเด่นที่เอาชนะใจลูกค้าในตลาด มีเราอยู่แล้วทำให้ เราเป็นผู้สร้างฐานะชีวิตที่ดีให้กับคนในครอบครัว มีเราอยู่แล้วเราสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับผู้คนทำให้ผู้คนมีความคิดความอ่านที่ดี มีพลังงานในการใช้ชีวิตสร้างชีวิตที่ดีขึ้น นี่คือระดับที่เรียกว่าจุดมุ่งหมาย เมื่อเรามีพลังระดับจุดมุ่งหมายแล้วเนี่ยเราเข้าใจจุดมุ่งหมายของชีวิต มาถึง P ที่ 2 คือ passion passion มันหมายถึงความหลงไหลท่านผู้ฟังเคยหลงไหลอะไรสักอย่างหรือใครสักคนไหมครับ เวลาเราหลงไหลในใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยทุกลมหายใจเข้าออกของเรานี่จะคิดถึงแต่เรื่องนี้ อยากจะทำให้เรื่องนี้ดีที่สุด อยากจะทำให้คนนี้รู้สึกดีที่สุด มันเป็นที่รวมของทั้งความรักและความชอบ และแรงปรารถนาอยู่ด้วยกันทำให้มันกลายเป็นความหลงไหล เวลาเราหลงไหลภารกิจที่ทำงานที่ทำหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราจะอินกับมันมาก ไม่ว่าจะอาบน้ำหรือเดินเล่นออกกำลังกายก็จะคิดถึงแต่เรื่องเหล่านี้แหละพอคิดไปคิดมาความคิดสร้างสรรค์จะเกิด เมื่อเอาความคิดสร้างสรรค์ไปใช้ทำงานเนี่ยเราจะสนุกมีความสุขแล้วก็มันกับมันไปด้วยนะนี่คือ passion ทำให้ยิ่งทำยิ่งรู้สึกได้พลังกลับมา แล้วเราก็จะสร้างสรรค์ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นตามลำดับนะนี่คือพลังของ P ตัวที่ 2 P ตัวที่ 3 คือ plan เป็นการวางแผน ตามขั้นตามตอนทั้งแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาว แล้วรู้จักจัดลำดับความสำคัญของงานต่างๆ ด้วยว่าทำสิ่งนี้ไปเพื่อให้ผลลัพธ์อะไร เมื่อทำแล้วมีการประเมินปรับเปลี่ยนเพื่อแก้ไขทำสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยพวกนี้เราเรียกว่ามีแผนงานแล้ว มีตัวที่ 4 รองรับนั่นก็คือมีเรื่องของ physical คือร่างกาย ในที่นี้ผมแบ่งความหมายเป็น 2 เรื่อง 1 คือการดูแลร่างกาย ทั้งตัวที่เป็นร่างกายและสิ่งที่อยู่ภายในร่างกายเรา มันสำคัญทั้งคู่เลยนะครับ สิ่งที่อยู่ภายในร่างกายเราคือเรื่องของความคิดความอ่านความรู้สึกความรู้ที่มี แล้วก็จิตวิญญาณในตัวเรา หัวจิตหัวใจอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องภายในของเรา ส่วนที่เป็นร่างกายก็สำคัญต้องดูแลให้แข็งแรง เพื่อให้เราสามารถเคลื่อนความรู้ไปแปลเป็นการลงมือทำที่ทำให้สร้างผลลัพธ์ได้นะนี่คือเรื่องแรกของร่างกาย เรื่องที่2ของร่างกายก็คือการลงมือทำเห็นไหมมีการใช้คำว่าการลงมือทำมันใช้มือในการทำแปลว่าการลงมือทำเป็นเรื่องของร่างกาย เราต้องดูแล P Physical ให้สามารถลงมือทำอย่างเข้มข้นได้ ผลลัพธ์ก็จะปรากฏ กุศโลบายในการสร้างชีวิตด้วยการใช้ 4P มันเสมือนหนึ่งการใช้พลัง 4 จตุรมิตร มีตั้งแต่เรื่องของสมองคือ P Plan เรื่องของร่างกายคือ P Physical เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกคือ P Passion แล้วก็เรื่องของจิตวิญญาณคือ P Purpose เมื่อ 4 พลังนี้มาประสานพลังที่ยิ่งใหญ่เนี่ยทุกคนก็จะสามารถเป็นเจ้าของชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนครับ สวัสดีครับ